สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันอังคารนะครับคิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขกับการทำงานวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระขุนแผนกรุวัดบ้านกร่างนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์พรายคู่หน้าเทวดาหรือบางท่านนี่จะเรียกเป็นพิมพ์ซุ้มคู่หน้าเทวดาก็เอาตามแต่แล้วสะดวกนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับต้องขออนุญาตตะแคงพระนะครับเพื่อการพิจารณารอบองค์พระนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อดินเผาคราบแดงเราจะสังเกตเห็นนะครับคราบแดงๆนี่คราบขี้กรุนะครับรอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระพิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนเลยนะครับลักษณะเส้นนี่จะวิ่งคล้ายๆกับเส้นด้ายเลยนะครับส่วนด้านข้างนี่องค์พระนี่ก็จะหนานะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับมวลสารนี่ว่านลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับคราบขี้กรุบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเช่นเดียวกันนะครับส่วนด้านหลังองค์พระนี่ก็จะย่นนะครับสังเกตเห็นนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กรุ บางๆลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวจะสังเกตเห็นมวลสารว่านนะครับลอยตัวกระจายกระจาย เช่นเดียวกันนะครับส่วนฐานล่างนี่จะสังเกตเห็นนะครับรอยขอบตัดนี่จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคม มวลสารว่านนี่ลอยตัวกระจายกระจายเช่นเดียวกันนะครับส่วนด้านข้างด้านนี้จะสังเกตเห็นนะครับองค์พระนี่ก็จะหนานะครับมวลสารว่านต่างๆนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงบนพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับคราบขี้กรุแดงๆนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระพิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับลักษณะคล้ายๆกับเส้นด้ายเลยนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดทุกท่านให้ชมนะครับเพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นติเตียนหรือติชอบนะครับส่วนไหนที่ผมอธิบายช้าบ้างเร็วบ้างถูกบ้างผิดบ้างนะครับ ผมจะนำกลับมาพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเก่านะครับเราจะสังเกตเห็นมวลสารว่านนะครับรอยตัวกระจายกระจายบน พระพักเลยนะครับเห็นมวลสารหลุดร่อนนะครับลักษณะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมโลงผีนะครับตรงหน้าอกนะครับพิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนนะครับ ขอบข้างเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่บางๆลอยตัวอยู่บนพื้นผิวพระนะครับคราบมวลสารว่านต่างๆก็เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนด้านหลังเราจะสังเกตเห็นนะครับเนื้อหานี่ก็จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มสังเกตเห็นนะครับคราบมวลสารว่านหลุดล่อนลักษณะคล้ายๆสี่เหลี่ยมโลงผีนะครับกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เห็นนะครับมวลสารว่านต่างๆนะครับ เพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายนะครับ อยากให้ท่านไปศึกษาให้เด่นชัดให้แน่ชัดก่อนนะครับก่อนที่จะ inbox เข้ามาหรือ โทรหาผมโดยตรงนะครับเราเปิด ให้บูชาราคากลางนะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิว ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ฐานล่างสังเกตเห็นนะครับรอยขอบตัดนี่ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ด้านหน้า เห็นนะครับพิมพ์ทรงนี้คมสันชัดเจนนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแห้งจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นนะครับมวลสารว่าน ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดช้าๆไปนะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆพระขุนแผนกรุวัดบ้านกร่างพิมพ์พรายคู่หน้าเทวดา สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ